เก็บแล้ว ถ่ายหนูตอนหนูขับด้วยดิ มันต้องระแวง อี
เฮ้ยชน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 โอ้ยชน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  เอามันไปไหนนะ
ถ้ามาตรงนี้คือตายุมั่งนะ
ได้แล้วตายแล้ว
เดี๋ยวพอให้หนูก็บอกแม่ก็บอกว่าให้นะโอเคไหม
เออมันมีแต่แต่แต่อย่างนั้นแล้วเออได้เป็นแล้วเนี่ยมันแต่แต่แต่ได้แล้วเนี่ย
มา
อ่าจอทับยูบ้าง อ่าตามยูแล้วครับทุกคน ไปไหน อ้าวไปเออระวังชนรถดูทางด้วย มาเร็ว ดูทางด้วย ค่อยๆอึ๊บโอ้ยอึดอัดว่าเชื่องช้าเป็นเต่าเลย มาแล้วเต่ามาแล้วอ่ะทุกคนเต่ามาแล้ว โยเป็นกำลังใจหน่อยเร็วกระต่ายกระต่ายน้อยไปช่วยเต่าหน่อย เต่ากำลังมาแล้วเร็ว เร็วโอ้ยโอ้ยเออโอ้ ต้องตีตูดเต่าซะแล้วมั้งเต่าไม่ไปเอาไม้แหย่ตูดโยไม้แหย่ตูด เออระวังดูทางด้วยดูทางด้วย โอ้ย
ไว้อย่าตูดแล้ว
โอ้ย เหนื่อยเต่าเหนื่อยแล้ว โอ้ยชนเลี้ยวเออไปไป โอ้ยเต่าเออเอออีกข้างนึงตด เต่าตัวนี้ไม่ไหววะ <laughs> ตัวนี้ขำ ทุกคนดูตัวนี้ขำ เอาเต่าแย่ตูหน่อยแย่ตูเต่าหน่อยเร็ว เต่าไม่ไปเอาไม้แย่ตูด
ตายแล้ว
ไปเร็วเร็ว เต่าไม่เอ้า เต่าไม่พูดเอาตูดเผาไฟ เร็วเร็วเร็ว เต่าไม่ไปเอาไม้แย่ตูดตูดตูดอ้าวเสียบตูดแล้วไปได้ เร็ว เร็วเร็วเต่าในช้าจังวะ
หนูอยากเล่นแล้ว
เดี๋ยวให้ให้เต่าคานอีกรอบนึง เต่ามันคานช้าลูก เอาคนผ่านไปห้านาทีเต่ายังอยู่ที่เดิมเลยค่ะ ดูเต่าน่ะ
ห้านาทีแล้ว
โอ้นานมากแล้วเต่ายังอยู่ที่เดิมเลยทุกคน อย่างนี้เราต้องขออนุญาตให้เต่าไปกินผักบุ้งก่อนแล้วล่ะ bye bye นะทุกคน bye bye